สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านคะ อยู่ได้พอใจยั่งยืน นโยบาย 7 ด้าน แบรนด์การยาง ลดต้นทุนด้านปัจจัยการผลิต ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา ความคืบหน้าล่าสุด ดร.เพิก ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทย ประธานบอร์ดกยท.คนใหม่ ได้เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบาย 7 ด้าน ภายใต้แนวคิด อยู่ได้ พอใจ ยั่งยืน ให้เห็นผลเป็นรูปธรรม ซึ่งประกอบด้วยดังต่อไปนี้นะคะ 1. สร้างปัจจัยการผลิตแบรนด์ การยาง เพื่อลดต้นทุนด้านปัจจัยการผลิต ให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง โดยจะผลักดันให้กยท.ทำปุ๋ยและเคมีภัณฑ์เกี่ยวกับการทำสวนยางที่ได้มาตรฐาน ภายใต้แบรนด์ การยาง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร และสร้างรายได้ให้กับองค์กร จำหน่ายในราคาถูก 2. ติดอาวุธทางความรู้ และเครื่องมือในการประกอบอาชีพ ให้กับเกษตรกร ชาวสวนยาง โดยจะส่งเสริมถ่ายทอดเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่มีศักยภาพ และเหมาะสมสำหรับเกษตรกรชาวสวนยาง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น 3. บริหารจัดการโรคใบร่วงอย่างจริงจัง โดยบูรณาการร่วมกับภาคเอกชน ค้นคว้างานวิจัย เทคโนโลยี นวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาโรคใบร่วงอย่างเป็นระบบ 4. ออกโฉนดไม้ยาง ทุกพื้นที่ทั่วไทย โดยกยท.จะเร่งทำการขึ้นทะเบียนต้นยาง เพื่อออกโฉนดไม้ยาง พร้อมทั้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยาง ให้เป็นฐานข้อมูลในการบริหารจัดการอย่างเป็นเอกภาพ 5. สร้างตลาดยางมาตรฐานเดียวกัน ทุกท้องถิ่นทั่วไทย เพื่อรองรับการบังคับใช้กฎหมาย EU ที่จะมีผลบังคับใช้ในเดือนธันวาคม ปี 2567 นโยบายในเรื่องนี้ของรัฐบาลให้ความสำคัญเป็นกรณีพิเศษ โดยสั่งการให้กยท.กำหนดเป็นนโยบาย ที่จะต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการส่งเสริมและสนับสนุนให้ประเทศไทยสามารถขยายตลาดยางพาราในสหภาพยุโรปได้มากขึ้นเหนือกว่าประเทศคู่แข่งและทำให้ราคายางเพิ่มขึ้นอย่างมีเสถียรภาพ 6. ผลิตยางล้อแบรนด์การยางและผลิตภัณฑ์แปรรูปอื่นๆจากยางพาราเป็นอีกนโยบายที่รัฐบาลให้ความสำคัญเพราะเป็นการเพิ่มปริมาณการใช้ยางในประเทศโดยขณะนี้กยท.ได้เจรจากับผู้ผลิตยางรายใหญ่ของไทยและต่างประเทศที่จะผลิตล้อยางสำหรับรถยนต์ประเภทต่างๆภายใต้ยี่ห้อการยาง นอกจากยางล้อรถยนต์แล้วกยท.ยังผลิตหมวกยางพารานิรภัยรองเท้าบูทยางพาราและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากยางพาราอื่นๆรัฐบาลได้มุ่งเน้นที่จะสร้างเสถียรภาพให้กับยางพาราด้วยการเพิ่มปริมาณการใช้ยางภายในประเทศ นอกจากการนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆดังกล่าวแล้วยังได้เร่งขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการใช้ยางพาราในหน่วยงานภาครัฐ 7. ส่งเสริมสนับสนุนสถาบันเกษตรกรในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ปลายน้ำที่มีศักยภาพสามารถต่อยอดได้เน้นการทำตลาดแบบจริงจังพร้อมส่งเสริมให้ราคายางของกยท.เป็นราคากลางของตลาดยางอย่างมีเสถียรภาพและมีสิทธิ์ไต่ระดับทะลุ100 บาทต่อกิโลกรัม นี่ก็เป็นข่าวสารดีๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอะไรดีๆทางช่อง JURAPORN LET'S GO จะมานำเสนอเล่าข่าวแบ่งปันให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ